เป็นไงบ้างคุณย่าเราจะไปไหนกัน
กิ่งไปจีนไปเที่ยวปักกิ่ง
ไปปักกิ่งนะคร
ชาย ลูกชายพาไป
ับว้าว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  ไปไปไปเดี๋ยวไปดูกัน
ครั้งหนึ่งในชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิตไปดูพระราชวัง
นี่ ไปไปดูพระราชวังของจริงขนาดแท้
ทุกคนถ่ายรูปให้ครบ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่สนามบินนานาชาติกรุงปักกิ่งนะครับกำลังเดินไป ขึ้นรถบัสครับ นี่อากาศเป็นไงบ้างคุณย่า
อากาศกำลังเย็นเลย
นี
กำลังกำลังดีๆ
่
เริ่มเย็นๆแล้ว
<laughs> อืม
สบายสบายแล้วเย็นดี
เยี่ยมเลย
มีหมอกหมอกหมอก
<laughs> มีหมอกมีหมอกมีหมอก
มีหมอกก็คือคือ
อ่า แล้วเรา เดี๋ยวเราเดินเดินไปขึ้นรถก่อน นี่
เราเราจะไปที่จอดรถบัส
ใช่แล้ว <laughs> เป็นไงคุณย่า เป็นยังไง
<laughs> มาถึงแล้วจัตุรัสเทียนอันเหมินมาถึงแล้วแต่ต้องเดินอีกห้ากิโลนะเขาให้เดินไกลมาก
อุ้ย
เออ
ตอนนี้ก็ มีฝนปรอยๆด้วยนะ
อืมเมื่อเช้านี้ที่ อ่าหอเทียนฐานก็มีฝนตก
อืม
ดีนะพอไปถึงหอเทียนฐานฝนหยุดแล้ว ฝนตกก่อนจะไปถึง แต่อากาศเย็นๆชุ่มฉ่ำเลยทั้งอากาศหนาว อากาศฝนตก
อืม เย็นสบายแบบ
สนุกเย็นสบาย
อ่า
นี่กำลังมาปล่อยแล้วฝนปล่อยๆแล้ว
นี่คุณย่าตู้โทรศัพท์สาธารณะ
ฮะ จะพูดเหรอโทรศัพท์
นี่มีเป็นโซลาร์เซลล์ด้วยนะ
เออ
อืม
โอ้นี่โอ้โหดำเถอะไม่กล้าไปจับ
<laughs> ย่านี้เราอยู่ที่ไหนนี่
ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินแล้วมาถึงแล้วโหตอนนี้เปิดทำผู้สวยงาม
นี่ อ่าตอนนี้เราอยู่บริเวณที่ ประตูทางเข้าพระราชวังกู้กงแล้ว
อืม
เดี๋ยวกำลังจะผ่านประตูไปนะแล้วก็จะเข้าไปชมพระราชวังที่ยิ่งใหญ่
อ่าไปทำ อืม
นะเป็นพระราชวังที่ยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่มากนะฮะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปชม
โอเค
<laughs>
คนอยู่กัน
อยู่ที่นี่เป็นแสนแสนคนคุณย่า อ่า มีคนครัวเป็นพัน มีนางสนมก็เป็นหลายเป็นเป็นพันคน อ่า
นี่
ตรงนี้ที่ไหนครับคุณย่า
ตรงนี้
ตอนนี้คือตำหนักเอ่อเป็นเป็นตำหนักที่ใหญ่ที่สุด
ตำหนักไทจีเหรอ
อ่าเป็นตำหนักที่ใหญ่ที่สุดของพระราชวังแห่งนี้นะครับ
ในที่สุด อืม
เป็นสถานที่ที่
อืม
อ่าจักรพรรดิออกว่าราชการ
ค่ะ
นะครับอ่าจะออกว่าราชการที่ตำหนักแห่งนี้นี่คือตำหนักที่สำคัญที่สุดครับ
以免堵塞道路的出入口。Number two, tourists should observe public order.
ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันเนี่ยคุณย่า
อยู่หน้าหน้าประตู อะไรนะ
เจ้าหยางเหมิน
ไม่ใช่ เจ้าเจ้า เจ้าเทียนเหมิน
เจ้าหยางเหมินสิซึ่ง
เจ้าหยางเหมินเจ้า
ถัดจากประตูเจ้าหยางเหมินไปเนี่ยนะก็จะเป็นจัตุรัส
เจ้า เทียนอันเหมินเทียนอันเหมินเหมือน
เทียนอันเหมินครับอ่าหรือว่าไป
เออเจ้า
สู่ จัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดเนาะ
อ่าประตูตลาดต็รงข้ามกับทัดลูกออกไปได้ก็เป็นประตู
แล้วก อ่า
ของของวังพระราชวัง
ประตูเทียนอัน
เทียนอันเหมิน
อ่า ใช่แล้ว
พระราชวังต้องห้ามไป
อืม
อันนี้เป็นเมืองเก่า
อืม
เขารักษาไว้โอ้ยสวยงามประทับใจจริงๆเลยดู
อืม แน่นอนอันนี้เดี๋ยวเรากลับไปดูด้านหลังนะถัดจากตรงนี้ไปก็คือตอนนี้เป็นถนน
มันยังงาม กัน
สำหรับ เป็นเหมือนถนนคนเดินนะ
เออเดี๋ยวไปทางนี้
แล้วก็ด้านถัดไปก็จะเป็นเป็นศูนย์การค้าช้อปปิ้งเลยนะเขาเอาอ่าสร้างเอาบ้าน
อืม
เก่าๆเนี่ยมาบูรณะ
เราอะ
นะแล้วก็
เก่าบูรณะช้า
เอาร้านค้านะร้านอาหาร
ไม่ไม่ได้บูไม่ได้บูรณะมากหรอกเนาะแบบมันคงสภาพ
อ่า แล้วก็เอามาทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เที่ยว
อ่ะเดี๋ยวเรา
ไปเดิน
ดูด้านหลังตรงนี้กันอืม
เดินไป
อ่าอย่างที่บอกครับตอนนี้เราก็กลับ ด้านมาเนาะ ฝั่งตรงข้าม
เนี่ย
ของประต
ของตูเจิ้นหยางเหมิน
ู อ่าเจิ้นหยางเหมินนะครับก็จะเป็นตลาดอะไรนะ
ตลาดเทียนเหมิน
เชียนเหมินอ่าตลาดเชียนเหมินนะฮะก็มีซุ้มประตูทางเข้าตลาดอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะเดินไปเที่ยวข้างในกันนะ
ตลาดเทียนเหมิน เที่ยวตลาดเทียนเหมิน
ใช่ข้างในก็จะเป็น บ้านเก่าๆบ้านโบราณโบราณนะแล้วก็เอามาทำเป็นตลาดเป็นร้านค้า
โบราณ คือคือแต่ว่าเขาก็จะรักษาความโบราณนะแต่ข้างหน้ามันตกธรรมดาหน่อย
อืม อ๋อก็รักษา
ตกแต่งนิดหน่อยคือรักษารูปเดิมเก่าไว้
อืม
สร้างสีสันเข้ามาหน่อยนิดหนึ่ง
อืม เออ
สตาร์บัค
นี่อะไรร้านอะไรนะคุณย่า
สตาร์บัค
อ่ามีร้านสตาร์บัคด้วยนะร้านสตาร์บัคนะฮะร้านสตาร์บัคร้านกาแฟ นะ อืม
เขาตึกเดิมนะ
ครับอ่าก็ใช้เค้าโครงของอาคารเดิม เอามาทำเป็นร้านค้าร้านอาหาร
เอามีวัสดุ มาประกอบแล้วก็ทาสีขึ้นใหม่แต่ตึกยังสูงเหมือนเดิมหลังคา คงเดิม หลังคาโบราณมาก
โอเคเดี๋ยวไปเดินชมกันครับไป ตอนนี้ก็อยู่ในสนามบินนานาชาติกรุงปักกิ่ง
อยู่ในสนามบินนานาชาติกรุงปักกิ่ง
อ่า เรากำลังจะเดินทาง
เดินทางกลับ
กลับกันแล้ว
กลับประเทศไทยแล้วครับ
นะ <laughs> เดินทางกลับประเทศนะกลับไทยครับ ตอนนี้อยู่ในสนามบินแล้ว นะสิ้นสุดการเดินทาง ของการ เที่ยวปักกิ่งเป็นที่เรียบร้อย <laughs>